สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลล์ณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับวันนี้นะครับเอารถกระบะนะครับแคปคันสวยๆปีใหม่ๆมาให้ลูกค้าชมกันนะครับใครนะครับที่กำลังหารถที่จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วปีใหม่ๆนะคันนี้ TOYOTA HILUX REVO Smart Cab 2.4 ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ J Plus Z Edition ปี 2021 นะตัวนี้เราทำมาให้เรียบร้อยแบบจัดมาให้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยกระจังหน้านะครับจัดมาให้แบบนี้เลยเนี่ยนะครับไม่ต้องแต่งเพิ่มสวยมากนะคันนี้ทำมาให้แบบสวยเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มไม่ต้องไปเสียตังค์นะ เนี่ยแม็กนะครับลงมาให้ใหม่แล้วสวยๆแบบนี้เลย แม็กก็จัดแม็กซิ่งให้เรียบร้อยนะตัวนี้ถ้าเป็น Z Edition นะมันจะมีโปร่งข้างแบบนี้นะครับล้อนะครับจะหลบมุมพอดี <laughs> ถ้าบอกว่าล้อล้นไหมนะไม่ล้นนะเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถ้าปี 19 ขึ้นมานะจะมีโป่งข้างนะครับ ทรงของโตโยต้านะครับเนี่ยนะครับ สวยกริบเลยนะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านกระจกมองข้างแบบนี้นะครับสีนี้นะที่หลายคนตามหาอยู่นะมาแล้วนะครับแล้วมาพร้อมกับจัดแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะเนี่ยนะครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะเดี๋ยวผมพาชมภายในอีกครั้งหนึ่งนะภายในก็สวยเลย นะครับเนี่ยนะครับด้านหลังนะครับล้อหลังนะครับสวยกริบเลยแบบนี้เลยนะครับยางเนี่ยจัดมาให้ ยางใหม่เลยนะครับเนี่ยนะครับยางใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีกันชนท้ายให้ พร้อมเซตเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับตาไฟเนี่ยกริบเลยนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยผ่านการใช้งานนะครับเพราะว่ารถยังปีใหม่มากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะครับเนี่ยดวงที่3ออกตรงนี้นะครับสวยกริบคันนี้นะครับจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับหัวเกียร์นะครับจัดมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปซื้อใส่นะตัวนี้ก็หลายตังค์นะ หลายตังค์เลยนะครับ ตัวภายในของตัวรถคันนี้นะครับคอนโซลเขาจะเป็นออกสีดำนะครับตัวนี้จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด3ลูกนะครับคนขับได้2ผู้นั่งคู่ขับได้อีก1นะครับเป็น3ตัวนี้เครื่องเสียงของเขาก็จะเป็น เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเครื่องเสียงของเขาจะเป็นแบบนี้แล้วนะเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับไปแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะตัวนี้ สุดยอดมากนะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับ กระจกนะครับขึ้นลงซ้ายขวาด้วยไฟฟ้านะครับตัวนี้สวยครบเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ โอ้ชึ้งเดียวติดเลยนะครับชึ้งเดียวติดนะครับ คันนี้จัดมาให้เรียบร้อย ท่อก็ลงให้เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ราคานี้บอกไว้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนปี 21 นะ นะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันสวยขนาดไหนไปชมครับมาเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนี่สวยกิ๊บเลยเงาวับนะครับ นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ย นะครับฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคานหน้าคานเดิมนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับเนี่ย L R ยังอยู่ครบเซตนะครับรหัสยังอยู่ครบเซตตัวนี้นะครับไม่มีรอยย่นรอยชนมาการันตีได้เลยนะครับว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับของเราตัวนี้ก็มาใส่ท่อแล้วก็ ลงแม็กแต่งซิ่งให้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ จะมีระบบเบรกก็เป็นระบบเบรก ABS สวยๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าต่างจังหวัดเราก็มีบริการนะครับจัดส่งให้นะครับแล้วก็มีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ให้ฟรีนะครับจัดส่งทั่วไทยออกรถได้ทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเอารถคันสวยๆนะครับราคาถูกๆมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ